สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับการ how to การตัดผมทรงเลเยอร์ของคุณเวนดี้ค่ะ แต่ครั้งนี้นั้นจะพิเศษขึ้นมาอีกนิด เพราะจะเป็นการอธิบายแบบละเอียดเกี่ยวกับ 5 point ที่สำคัญสำหรับทรงนี้ ที่ไม่ว่าใครก็สามารถตัดตามได้ง่ายๆค่ะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมาเริ่มดูกันก่อนค่ะว่า 5 point ที่สำคัญนั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ outline หรือว่าส่วนกรอบนอกของทรงนะคะ 2 คือ face line ค่ะ ส่วนรอบกรอบหน้า 3 การทำ layer point หรือว่าส่วนของชั้น layer 4 การ control เอกลักษณ์ของทรง และสุดท้ายก็คือการจัดทรงหรือว่าการ styling นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราดูจาก 5 point ที่สำคัญเท่ากับว่าผมทรงนี้นะคะ เหมาะกับทุกโครงหน้าเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือการตัดปรับในส่วนของ face line เพื่อให้เข้าในแต่ละโครงหน้านั่นเองค่ะ มาเริ่มต้นกันในส่วนที่ 1 นะคะ ก็คือส่วน outline หรือว่าส่วนกรอบนอกของทรงนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะ หลักๆที่ต้องคำนึงถึงเลยก็คือความยาวในภาพรวมค่ะ และหากสังเกตดูจากในภาพนะคะ จะแบ่งออกเป็นได้ 3 ส่วนค่ะ คือส่วนศีรษะถึงดวงตา ดวงตาถึงคาง และจากคางจนถึงส่วนบ่าหรือว่าไหล่นั่นเองค่ะ 3 ส่วนนี้จะต้องมีความสมดุลกันค่ะ ถ้าเราสามารถนะคะรักษาสมดุลของ 3 ส่วนนี้ได้เป็นอย่างดี ก็จะทำให้ทรงออกมาคล้ายคลึงค่ะ แล้วก็สามารถเก็บเอกลักษณ์ของทรงได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูกันกับนางแบบทั้ง 3 คนนะคะ ของคลิปก่อนหน้าที่เราเคยลงไป ว่าเรามีการรักษาสมดุลยังไงบ้าง แล้วก็ตัดปรับความยาวยังไงบ้างค่ะ จากนางแบบทั้ง 3 คนนะคะ ด้านฝั่งซ้ายมือนางแบบทั้ง 2 คนนั้นจะมีการปรับสมดุลความยาวตามแบบของต้นฉบับค่ะ คือ 3 ส่วนค่ะ ส่วนนางแบบทางด้านขวามือนะคะ ได้มี request ต้องการความสั้นนะคะ มากกว่าตามต้นฉบับ ดังนั้นทางช่างก็ได้มีการวัดความสมดุลได้ออกมาเป็น 2 ส่วนตามในภาพเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาต่อกันใน point ที่ 2 ค่ะ ก็คือ face line หรือว่าส่วนรอบกรอบหน้าค่ะ point ข้อที่ 2 นี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ทางช่างจะต้องทำการประเมินโครงหน้าของลูกค้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการตัดสินใจในการตัดปรับเพื่อให้ผมนั้นรับเข้ากับโครงหน้าของลูกค้าที่สุดค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละโครงหน้านั้นเราควรตัดปรับในส่วนไหนบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมคร่าวๆของ Face Line ที่เราจะต้องคำนึงถึงกันค่ะ ในส่วนของ Face Line นั้นนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆค่ะ ดูตามภาพได้เลยนะคะ ส่วนที่ 1 2 และ 3 ค่ะ ส่วนที่ 1 นั้นก็คือผมหน้าม้านะคะ มีความยาวอยู่ที่บริเวณดวงตา ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับผมหน้าม้า มีความยาวอยู่ที่บริเวณจมูกและปากค่ะ และส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ 3 จะมีความยาวอยู่ที่บริเวณคางค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ส่วนนั้นนะคะ เวลาตัดจะต้องทำการตัดสไลด์เพื่อให้เชื่อมต่อกันค่ะ จะเกิดความสวยงามแบบเป็นธรรมชาติค่ะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือผมบริเวณผมหน้าม้านะคะ หรือว่าส่วนที่ 1 ความกว้างนั้นจะน้อยมากๆ แล้วก็ปริมาณผมก็คือจะไม่มากค่ะ เมื่อรู้ point หลักๆในส่วนของ Face Line แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะว่าในแต่ละโครงหน้านั้น ในแต่ละจุดจะต้องมีการตัดปรับที่ส่วนไหนบ้างค่ะ มาเริ่มต้นกันที่โครงหน้าแรกค่ะ ก็คือโครงหน้าแบบกลมนั่นเอง โครงหน้านี้จะต้องลดความกว้างของส่วนที่ 1 ลงค่ะ ซึ่งสาเหตุก็คือเมื่อเราลดความกว้างของบริเวณของส่วนที่ 1 ลงแล้วนะคะ ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 ก็จะสามารถปกปิดส่วนที่เกินนะคะ หรือก็คือส่วนบริเวณแก้มเราได้ค่ะ จะทำให้หน้าดูเรียวแล้วก็เล็กลงได้ค่ะ ต่อกันที่โครงหน้าต่อไปก็คือโครงหน้าแบบเหลี่ยมค่ะ ในกรณีโครงหน้าแบบเหลี่ยมนั้นจะต้องเพิ่มความยาวของส่วนที่ 2 ค่ะ การเพิ่มความยาวของส่วนที่ 2 นั้นจะทำให้ส่วนที่ 2 สามารถปกปิดความเหลี่ยมของใบหน้าได้ค่ะ จะทำให้สามารถลดเหลี่ยมแล้วก็ทำให้ใบหน้านั้นดูกลมแล้วก็มนขึ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะมาต่อกันที่ใบหน้าแบบยาวค่ะ ใบหน้าแบบยาวนั้นมี 3 ส่วนนะคะ ที่จำเป็นจะต้องปรับค่ะ ส่วนแรกเลยก็คือเพิ่มความกว้างของส่วนที่ 1 ค่ะ ต่อมาให้ลดความยาวแล้วก็ความกว้างของส่วนที่ 2 ลง และสุดท้ายเพิ่มความกลมของส่วนที่ 3 ค่ะ การทำแบบนี้นะคะ จะเป็นการช่วยพรางตาค่ะ จะทำให้ใบหน้าที่ยาวนั้นดูสั้นขึ้นมาได้ค่ะ เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการตัดปรับในทั้ง 3 ส่วนแบบที่กล่าวไปนะคะ จะทำให้ใบหน้านั้นยิ่งดูยาวยิ่งขึ้นค่ะ ต้องระวังค่ะ ซึ่งในตามหลักแล้วนะคะ การที่หน้าดูยาวจะทำให้ลุคที่ออกมาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าหากทรงผมนั้นทำให้หน้ายิ่งดูยาวมากขึ้น อาจจะทำให้ใบหน้านั้นดูแก่เกินวัยได้ค่ะ ต่อไปมาต่อกันใน point ที่ 3 ค่ะ หรือว่า layer point ส่วนของชั้น layer นั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญค่ะ ที่ทำให้ทรงผมนั้นเกิด volume ขึ้นมาได้ค่ะ ในการจับชั้น layer นั้นนะคะจำเป็นที่จะต้องประเมินจากโครงศีรษะของลูกค้าค่ะ อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือ ความสูงของชั้น layer จะต้องไม่ห่างจากปลายผมในบริเวณภาพรวมมากนักค่ะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้ image ของทรงเปลี่ยนไปแล้วก็กลายเป็นทรงอื่นได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างของนางแบบทั้ง 3 คนกันนะคะ ว่าทั้ง 3 คนนั้นมีการปรับนะคะในส่วนไหนบ้างนะคะ นางแบบคนที่ 1 แล้วก็คนที่ 3 นะคะ มีการจับชั้น layer ตามปกติค่ะ ก็คือมีการวัดจากช่วงบริเวณขมับขึ้นไปค่ะ แต่ในส่วนนางแบบของคนที่ 2 นั้น เนื่องจากบริเวณ sidebone หรือว่ากระดูกด้านข้างของศีรษะนะคะ มีความนูนออกมาทำให้การจับชั้น layer จะต้องจับชั้นปริมาณน้อยลงค่ะ เพื่อที่จะทำให้ศีรษะนั้นไม่ดูโตขึ้นค่ะ พร้อมกับนะคะต้องช่วยเพิ่มความสูงในบริเวณส่วน top ของศีรษะนะคะ ให้มีความสูงเพิ่มขึ้น จะช่วยทำให้ภาพรวมออกมานั้นดูมีความยาวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ซึ่งในการเพิ่มความสูงนั้นนะคะ จะต้องใช้อาศัยในการเซตทรงตอนสุดท้ายเป็นการช่วยค่ะ ต่อไปนะคะมาต่อกันที่ point ที่ 4 แล้วค่ะ เป็น point การ control เอกลักษณ์ของทรงค่ะ ซึ่งในส่วนแรกเลยนะคะก็คือผมส่วนบริเวณรอบกรอบหน้าค่ะ ต้องทำการสไลด์ให้เชื่อมต่อกัน และต้องทำให้ image ที่ดูเบาสบายแล้วก็ไม่หนักค่ะ ในส่วนปลายผมจากชั้น layer นั้นนะคะ จะต้องสไลด์ให้บางแล้วก็เกิดความพลิ้วไหวค่ะ ดูเบา แต่ว่ากับการในส่วนภาพรวมนะคะ ปลายผมในส่วนภาพรวมนั้นจะต้องมีความหนาหลงเหลือไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าจะต้องไม่ดูทื่อนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูรูปเปรียบเทียบกันค่ะ ในรูปด้านซ้ายมือนั้นนะคะ ผมส่วนซ้ายเป็นส่วนที่ยังไม่ได้ตัดปรับค่ะ ส่วนขวามีการตัดปรับแล้วจะเห็นได้ว่ามีความพองความกลมตามธรรมชาติขึ้นค่ะ ส่วนรูปทางด้านขวามือนะคะ เป็นรูปที่ทำการตัดปรับทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากสังเกตดูนะคะ ก็คือมีการคีปหรือว่ารักษาเอกลักษณ์ของทรงได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของชั้น layer ค่ะ เกิดความกลมพองตามธรรมชาติปลายผมของส่วนของชั้น layer นั้นดูมีความพลิ้วไหวกับกันนะคะ ในส่วนของปลายผมในภาพรวมนั้นยังคงมีความหนาหลงเหลืออยู่แต่ว่าดูไม่ทื่อค่ะ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถอิงตามภาพได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาต่อกันที่ point สุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือการ styling หรือว่าการเซตทรงนั่นเองค่ะ ภาพรวมของทรงนะคะ ก็คือจะเป็นทรงที่มีเงาเล็กน้อยค่ะ เป็นเงาที่ดูเหมือนมาจากธรรมชาติค่ะ ในส่วนของ Face Line นะคะ ต้องให้ความรู้สึกสบายๆค่ะ ส่วนของชั้น layer นะจะทำการม้วนเข้าแบบ one curl แล้วก็ในส่วนปลายของภาพรวมค่ะ จะทำการม้วนแบบปลายงุ้มออกแบบ one curl ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากผ่านหลักทฤษฎี 5 point แล้วนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มดูค่ะ ตัวอย่างจากนางแบบทั้ง 3 คนจากผลงานที่ผ่านมากันค่ะ ผมเดิมของทั้ง 3 คนนะคะ เหมือนกันตรงที่ไม่มีชั้น layer นะคะ เป็นผมตรงยาวค่ะ และการที่ทรงผมเดิมของทั้ง 3 ท่านนะคะ ไม่มี layer นะคะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา จึงทำให้ภาพลักษณ์นะคะ โดยรวมของทั้ง 3 คนนั้นนะคะ ดูมีความเป็นเหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในตามแต่ละบุคคลกันนะคะ ในกรณีของนางแบบคนที่ 1 นะคะ หากสังเกตจากภาพทางด้านขวามือค่ะ จะเห็นได้ว่าจากบริเวณหางตาปลายหางตาจนไปถึงส่วนของผมเนี่ย ความกว้างในบริเวณนั้นจะค่อนข้างแคบมากๆค่ะ ผมที่แนบติดชิดใบหน้านะคะ จะทำให้เป็นการเน้นใบหน้าทำให้ใบหน้านั้นดูกลม แล้วก็อาจจะดูใหญ่กว่าความเป็นจริงได้ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพนะคะหลังจากการตัดปรับแก้ไขนะคะ จะสังเกตได้ว่าภาพรวมนั้นนะคะ ดูมีวอลลุ่มเพิ่มมากขึ้น ผมเส้นผมดูมีมิติมีความพลิ้วไหวเกิดทิศทางของเส้นผมทำให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น หรือว่าดูมีมิติมากขึ้นมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็มาต่อกันกับนางแบบคนที่ 2 ค่ะ ในกรณีของนางแบบคนที่ 2 นะคะ กระดูกบริเวณ side bone หรือว่าด้านข้างของศีรษะนั้นค่อนข้างจะมีความนูนออกมาค่ะ รวมถึงนะคะทิศทางการขึ้นของเส้นผมนะคะ ที่เป็นแบบกระจายตัวออกด้านข้างซ้ายขวาค่ะทำให้ภาพรวมค่อนข้างออกมาดูมีความเป็นเหลี่ยมค่ะ ในส่วนของโครงหน้านั้นนะคะ จากที่บอกว่ากระดูกของศีรษะด้าน side bone นั้นมีความนูนออกมา ก็คือจะเชื่อมต่อกับทางหน้าผากสองข้างนะคะ จะทำให้จุดเด่นของใบหน้าเนี่ยจะอยู่ที่หน้าผากค่ะ ในกรณีของนางแบบคนที่ 2 นะคะ จะทำการปรับแก้ในบริเวณส่วน side bone นะคะ ด้วยการลดปริมาณการจับชั้น layer ลงค่ะ ส่วนสาเหตุนะคะที่ว่าทำไมที่จะต้องลดปริมาณการจับชั้น layer ลงนะคะ สาเหตุนั้นก็เพราะว่าปกติเวลาเราจับชั้น layer หรือว่าเราตัด layer นั้นนะคะ เป็นการเพิ่ม volume ให้กับศีรษะหรือว่าเส้นผมค่ะ แต่ว่าในกรณีนางแบบนั้นบริเวณ side bone นั้นมีความนูนอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราไม่มีการปรับนะคะ ในการจับชั้น layer จะทำให้ศีรษะนั้นดูโตขึ้นได้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะที่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขนั่นก็คือส่วนบริเวณ top หรือว่าจุดสูงสุดของศีรษะนั่นเองค่ะ ในจุดนี้นะคะ นอกจากที่จะทำการตัดปรับแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือจะต้องใช้อาศัยการเซตทรงในตอนสุดท้ายร่วมด้วยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อรู้คร่าวๆแล้วนะคะ ว่านางแบบคนที่ 2 นั้นจะต้องปรับในส่วนไหนบ้างนะคะ ต่อไปเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผลลัพธ์นะคะ หลังจากตัดปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณ side bone ของทั้งสองข้างนั้นไม่ได้ทำให้หัวดูโตเกินไปนะคะ และในส่วนของชั้น layer นะคะ ที่ได้ตัดเพิ่มลงไปนั้นนะคะ ก็จะทำให้ผมในภาพรวมดูมี volume เพิ่มขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะ ในบริเวณของส่วนปลายผมในภาพรวม แล้วก็ปลายผมของชั้น layer จะเห็นได้ว่าทำให้เส้นผมนั้นดูมีทิศทางแล้วก็ดูพลิ้วไหวมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ มาต่อกันที่นางแบบคนที่ 3 หรือว่าคนสุดท้ายแล้วนะคะ และในกรณีของนางแบบคนที่ 3 นะคะ จากภาพจะดูได้ว่าทรงผมเดิมนะคะ ที่เป็นแบบตรงแล้วก็ยาวลงมานั้น จะค่อนข้างแนบชิดอยู่กับใบหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณจากปลายหางตาจนถึงส่วนของเส้นผมนั้นจะมีความกว้างนะคะ ที่ค่อนข้างแคบค่ะ ส่งผลให้ใบหน้านะคะ ดูโดดเกินกว่าที่ควรค่ะ และในทรงผมเดิมนี้นะคะ เมื่อมองตรงๆเข้าไปจะเห็นได้เลยว่าใบหน้าและศีรษะขาดความมีมิตินะคะ และยิ่งเป็นการเน้นนะคะ ความยาวจากบริเวณตา จมูกถึงปากนั้นดูยาวกว่าที่ควรค่ะ ต่อไปเรามาดูผลลัพธ์หลังจากที่เราตัดปรับทรงผมกันแล้วนะคะ ในกรณีของนางแบบคนที่ 3 นี้นะคะ นอกจากตัดปรับแล้วก็ยังมีการทำสีในโทนสว่างเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่า image นั้นค่อนข้างเปลี่ยนไปเลยนะคะ นอกจากในส่วนของทรงผมและศีรษะนะคะ ที่ดูมีมิติเพิ่มขึ้นแล้ว ในส่วนของใบหน้านั้นก็ยังดูเด็กลงด้วยค่ะ และส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมถึงทำให้หน้าดูเด็กลงได้นะคะ นั่นก็เพราะว่าเป็นการ add ชั้น เลเยอร์เข้าไปค่ะ และทำให้ผมนั้นดูมี volume มากขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนที่มี volume นะคะ แล้วก็ได้ทำการจัดทรงให้มีความกลมมากขึ้นค่ะ มันจะทำให้ช่วยพรางตาให้ความยาวของหน้านั้นดูสั้นขึ้นได้ค่ะ และเมื่อความยาวของใบหน้านะคะ ดูกระชับแล้วก็สั้นขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ image ออกมาดูเด็กนั่นเองค่ะ และแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการอธิบายถึง 5 point สำคัญค่ะ เกี่ยวกับทรงผมที่ได้ inspiration มาจากคุณเวนดี้ค่ะ ว่าจะทำยังไงให้สามารถตัดแล้วก็ออกมามีผลลัพธ์ที่รับเข้ากับใบหน้าในแต่ละบุคคลที่สุดค่ะ ทางช่องก็หวังว่านะคะ สิ่งที่นำมาแบ่งปันและแชร์กันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะคะ และเร็วๆนี้จะมีอะไรน่าสนใจมาแบ่งปันกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ